นี่รูปแม่ตอนเด็ก
แม่เอาคุยครับหิวข้าวครับหิวข้าวหิวข้าวนะครับผมหิวข้าวหิวข้าวทำยังไงนะครับหิวข้าวต้องมาหายายนะครับผม
ก็ซอยเดิมเนี่ยครับเห็นฉากก็รู้ว่า
<laughs> หิวข้าวต้องมาหายายนะครับแต่ถ้าทะลุไปตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากำลังแบบวิทยาศาสตร์คำนวณอะไรบางอย่างอยู่ถ้าเป่านกหวีดเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นการแกล้งนะเหมือนแบบทดสอบสมรรถนะร่างกายมากกว่าเหมือนโชว์ขีดความสามารถของมนุษย์อะ
เออ
แต่หลายที่อ่ะผมมาไม่ทันยายเล่นไพ่สักทีนะไม่ได้เป็นการแกล้งนะอันนี้ผมฝึกนะสมรรถนะสมรรถภาพทางร่างกายคือถ้าเราเป่าแล้วแกล้งจับยายเนี่ยไม่แน่อาจจะเห็นยายปีนกำแพงก็ได้นะ <laughs> ถือว่าวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคนเราเนี่ยใช้ร่างกายได้ประมาณ 10% เท่านั้นเองอีก 10% มันซ่อนอยู่ในตัวเรา <laughs> ยายจะปีนตรงนี้เลยวะแล้วก็วิ่งไปโผล่นู่นมอเตอร์เวย์ <laughs> พอมาอีกทีอิฟมารับยายหน่อย ได้ครับวันนี้หิวครับแล้วก็หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาหายายนะครับก็มาแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ยายเขาแบบว่าเซียนอาจจะเป็น masterpiece ให้ยายได้เข้ามาในวงการนี้เหมือนอย่างเช่นมันต้องมีอะไรแบบพลิกผันใช่ไหมเมนูนี้ก็จะเป็นการพลิกผันของยายเพราะว่าพะแนงของเขาได้รับรางวัลด้วยประกวดอะไรมาแล้วก็ได้รับรางวัลชนะคนเรียนทำอาหารมายังสู้ไม่ได้อะ
เขาถามว่าคุณน่ะสะพายคุณถ่ายเป็นไหม
ไม่เป็น ทำไมถามมา
เขาบอกว่า
สะพายถ่ายเป็นเปล่า
เห็นสะพายทุกคลิปเลยถ่ายเปล่า
อ๋อถ่ายไม่เป็นครับไอ้นี่ก็ถ่ายไม่ได้นะซื้อซากมา80 บาทเอง เขากำลังไอ้นี่อยู่ดูรูปดูอะไรกันอยู่นะครับหลายคนถามหากินกับยายหรือเปล่านะครับผมขอแก้ตรงนี้เลยว่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยายหวัดดีหลานๆเนี่ยให้ยายหวัดดีหลานๆดิ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ตาเล่าก็ดิตานักเลงเก่าอะตาเล่าเรื่องนักเลง นี่เป็นไงเอาให้มาให้รอแล้วยายวันนี้ทำอะไรให้หลานกินครับ
อ๋อจะแกงพะแนงเนื้อพะแนงหมู
อันนี้ไหมที่ได้รางวัลมา
แกงพะแนง
เห็นป่ะ
มันเป็นผัดพะแนงมันไม่ใช่น้ำเยอะๆก็มันอายุยายแล้วจะไปรู้มันออกอะไร
ให้หวยไปผิดนะ วิ่ง7วิ่ง6อะตอนนี้วิ่งหนีเจ้าหนี้อยู่ ป้ายายหิว
ไปทำ
มาครับเข้าเลยตาเตรียมเรื่องนักเลงเลยเพราะว่าช่องนี้เหลือหลานเขานักเลงเยอะนี่ครับตามมาครับยายบอกว่าจะเอาสปอนเซอร์100,000ไม่มีใครติดต่อมาเลยว่ะ
<coughs> ยายไม่สบาย
เอา
ยายไม่สบาย
หลานๆครับยายไม่สบายนะครับฝาก donate ให้ยายด้วยนะครับตามพื้น ฝาก donate ให้ยายด้วยนะครับอันนี้หัวกะทิ
คือเลือนหมูเลือนเนื้อไว้ใส่น้ำปลานิดๆมันได้มีรสชาติไม่คาว
เมื่อกี้ลองกินเนื้อเนี่ยมันกำลังหนึบๆไม่เหนียวไปแล้วก็ไม่เปื่อยมากยายทำไมมีก้างด้วยวะเนื้อจานเก่าไปเนี่ย
เพราะว่า
ฝากให้กำลังใจยายด้วยครับยายบอกว่ากำลังใจไม่อยากได้อยากได้ยามากกว่า
พริกแกงนี่ซื้อหาได้ตามตลาดทั่วไปนะมันมีพริกแกงทางภาคกลางกับภาคใต้แต่ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศ
อ๋อมีเครื่องเทศเยอะกว่า
มีเครื่องเทศ
ครับใส่ไปประมาณนึงนะครับถ้าหลานจะไปซื้อเนี่ยต้องบอกว่าอะไรยาย
มาก เครื่องแกงพะแนงใต้
แล้วก็หาซื้อได้ที่แมคโคร
แมคโครก็ส่งมาจากใต้โดยเฉพาะไง
แมคโครไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมเป็น M100 นะครับ ถ้ายายได้สปอนเซอร์มาเนี่ยยายรวยตอนแก่เลยนะ
สปอนเซอร์ก็ยาวยายแก่ๆอย่างเงี้ยยายแก่ๆอย่างเงี้ย
แล้วมันมีไอเนี่ยยายแอปรีวิวเกมยายรีวิวเกมใช่ไหม
ยายแคสเกม
ยายยังไงขั้นตอนผัดให้มันเข้ากันใช่ไหม
ให้มันเข้ากัน
โอ้โหแล้วตอนนี้หอมมากเลยอะตอนนี้คือแบบน้ำลายมันแตกไปหมดแล้วอะเอ้าคุณผู้ชมดูครับ
แล้วยายบอกว่าอันเนี้ยทำง่ายมาก
เทเนื้อเข้าไป
ทำง่าย
ดูครับ
ใส่น้ำตาลหน่อย
กะเอาเองโดยประสบการณ์ครับไม่มีการชั่งตวงใดทั้งสิ้น นะครับง่ายมากเลยอะเมนูเนี้ยใครก็ทำได้นะ
ทำได้ไปซื้อเครื่องแกงมาไง
ที่ยายแนะนำคือเครื่องแกงพะแนงใต้ที่แมคโครเขาสั่งมาจากใต้เลยเพราะว่าเครื่องแกงมันจะมีบางอย่างที่ถ้าซื้อในกรุงเทพมันจะหาไม่ได้
เครื่องเทศพวกอิสลามเขาทำอร่อย
อ๋ออิสลามจะมีกลิ่นเฉพาะว่างๆยายโขกเครื่องแกงเองใช้หัวโขกเนี่ย
หางใส่หางมันไปหน่อยนึง
หางกะทินะครับผม
ถ้าใส่หัวมันมากเดี๋ยวมันจะข้นเยอะ
ถ้าใส่หัวมากมันจะมึนไงยาย
ใส่หัวมันจะมึน
ยายได้ลูกเขิม
เกือบแล้วเกือบเสร็จแล้ว
ยายมีคนจะให้ไปชิมอาหารที่บ้านเต็มเลยตอนนี้บอกอีกอันนึงนะครับว่าถ้าเป็นร้านอาหารนะครับมีอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับผมขออนุญาตไม่ไปนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านอยากกลับไปเยี่ยมบ้านพอพาเราไปเที่ยวปุ๊บแล้วก็พาเราไปกินข้าวที่บ้านทำกันเองบ้านๆโดยไม่มีการค้าขายอันนั้นผมไปนะครับ
เมื่อกี้เห็นยายเติมหัวกะทิไปอีกนิดนึง
เติมหัวกะทิให้มันข้นเข้าไปอีกหน่อยนะครับดูสีครับเริ่มเป็นพะแนงแล้วพะแนงพะแนง <laughs> เดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับผมรับรู้ได้ถึงความข้นนะครับ
ชิมก่อนนะ
อุ้ยเชี่ยหอมมากหอมมากได้เครื่องเทศแบบสุดๆ
มากเลยนะ
ถึงอะไรบ้างอะ
โอ้โห เฮียโคตรอร่อย
เปรี้ยวหวานมันเค็มได้ยัง
ตอนนี้ครบหวานพอดีเค็มเล็กๆมีรสชาติเผ็ดขึ้นมาหน่อยอ่ะคุณ อ่ะ
ผมขอข้าวเลย
ไม่ต้องถามว่าอร่อยไหมถามว่าข้าวสุกหรือยังดีกว่าโอ้ยมันอร่อยมากเลยยาย
ได้แล้วใช่ไหม
ถือว่าได้แล้วเอ้ายายไม่ได้ชิมนะครับ
ไม่ได้ ก็ยายไม่ชิมไง
เพราะยายไม่กินเนื้อยายไม่ชิมนะครับแล้วปรุงปุ๊บได้เลยแต่ว่าขั้นตอนก่อนหน้านี้ยายแนะนำว่าให้เคี่ยวเนื้อหมูเนื้อปกติไปก่อนเคี่ยวให้มันน้ำมันออกใส่น้ำปลาให้เนื้อมีรสชาติหน่อยแล้วก็ค่อยมาทำกับเครื่องแกงดูครับ แต่บ้านๆดูแล้วใช้มือหยิบ
แหมครบเลยจ้า
แล้วใช้มือหยิบดูเดยายเข้าล็อกมายายขยี้ตา <laughs> พอดี EP นี้แม่ผมมาด้วยแล้วแม่ผมบอกเลยว่าไม่ได้คิดถึงยายแต่อย่างใดครับแต่อยากกินด้วย <laughs> นี่ครับผมเสร็จแล้วครับง่ายๆนะ
เนื้อพะแนงเนื้อ
พะแนงเนื้อครับเอาเสร็จแล้วยายไปข้างหน้าไหม
แล้วหมูอ่ะหมูก็ยังมีอีก
เอ้าทำดิยายรออะไรอ่ะมีหมูอีกอันนึงครับ
อ๋อนี่ไงชามเก่า
อ๋อยายใช้ชามเก่าเนี่ย <laughs> ถึงว่าทำไมก้างอันนี้เดี๋ยวไปพักไว้ก่อนอันนี้หมูกรรมวิธีเดียวกันไหมยายถ้างั้นเดี๋ยวเก็บฟุตอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวไปเจอข้างหน้า เสร็จแล้วครับผมเพื่อนๆครับแหมไม่อยากให้ใครเล่าเลย <laughs> อร่อยมากเลยอะ
จะกินอย่างเดียว
กินอร่อยอ่ะ
ถ้าใครกินเนื้อนะอร่อยมากเครื่องแกงมันเข้าเนื้อแบบ แล้วหอมเนื้อหมูก็ได้
เจ้าตำรับตำราจริงคือของอิสลามเขากินเนื้อหมูก็ไม่กิน
แล้วเขาคิดมาแล้วว่าเครื่องเทศอย่างนี้เวลาเข้าไปอยู่ในเนื้อมันจะหอม
เนี่ยถ้าขายอ่ะมันขาดทุน
ถุงละ35
ตายสิเนื้อโล300แล้วถุงสามารถก็ตาย
เราช่วยไงช่วยชาวรากหญ้าไง
รากหญ้าไม่ไหวหรอกครับ
ตาบอกถ้าช่วยลากหญ้าช่วยลากกูออกไปด้วย <laughs> วันนี้ครับผมบอกว่าระหว่างกินเนี่ยธรรมเนียมของเราคือต้องมีการเล่าเรื่องอะไรบางอย่างครับเดี๋ยววันนี้ตาจะเล่าว่าตาจีบยายได้ไงนะครับผม <laughs> โอ้โหหนักเข้าไปอีกเรื่องนี้
กูไม่จีบอะกูปล้ำหรอก
นี่ไงผมบอกเลยว่าผมเซอร์ไพรส์ตอนแรกจะให้ตาเล่าเรื่องว่าตาเป็นนักเลงนะครับแต่ผมว่าเรื่องหมูหมูสมัยนี้เราจีบมันยังไงไถ Tinder ขอไลน์สมัย50 ปีที่แล้วจีบยังไงตา
ก็ส่งจดหมายเขียนจดหมายรัก
ไปส่งยังไงอะ
ก็ฝากคนที่ก็มีนกต่ออีกใช่ไหมนกต่อคือมึงจะเอาจดหมายไปให้คนนั้นที
แม่ตื่อมีแม่ตื่ออะแล้วตาเจอยายได้ไง
ไม่เจอ ก็เจอในโรงพยาบาลอย่าเล่าเรื่องนี้ไปเล่าเรื่องนั้นดีกว่า
ไม่ได้ก็เล่าไปก่อน
ดูหน้าคนนี้ เขินเขิน
ไม่ต้องเขินเนี่ยเด็กๆได้รู้ว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะรักกันอ่ะอยากจะให้เหมือนบอกว่าคนสมัยนี้รู้ว่าเมื่อก่อนอ่ะกว่าจะรักกันแล้วมันมีค่าขนาดไหนถึงอยู่มาจนแก่ขนาดนี้
โอ้โหลำบาก ก่อน จีบกันมันไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีไลน์อ่ะ
ตาเขาจีบไม่เป็นไม่ได้จีบ
เอาเขาไม่ได้จีบ
ตาเขาก็ใช้กำลังอย่างเดียว
กูนักเลงอะกูจะเอาใครอะกูไม่จีบ
ตาเขาไม่มีความอ่อนหวาน
ก็คือเป็นคนแบบแข็งกระด้างแค่นั้นเอง
ก็ได้ ถ้าชอบคนนี้ก็ไม่ต้องจีบ
เดียวอะ
ไม่ต้องจีบกูปั้มเลยเมื่อก่อน สุดว่ะพี่อ้นนี่ทำเหมือนตาเลยนะแต่ว่าพี่แบบว่าพาไปร้านเหล้าก่อนแล้วก็จับปั้มในรถกูถึงว่าออกรถใหม่ประจำเพราะมันมีกลิ่นผู้หญิงไง
อันนี้
ก็ตาไปเจอยายตอนไหน
ตมาที่เดียวกันตาเป็นผู้ช่วยโรงพยาบาลเขา
ผู้ช่วยพยาบาล
ยายอยู่โรงครัว
เป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัวที่ยายทำเมนูนี้คัดเลือกเข้ามาได้โอ้ยมันเป็นแบบ
ใช่ ใช่
masterpiece ของเมนูนี้เลยนะ
ก็อยู่ใกล้กันนะ
ยายสวยไหมตอนสาว
ก็สวยอยู่
แม่ ขอรูปยายตอนสาวเลยดิ
คือชอบ
ก็คือตาชอบยายอะยายอะ
แต่ยายเกลียดตาเกลียดตา
โอ้โหแม่งเหมือนละครเลยว่ะ
ก็ยายเห็นตาอะไรวะดำก็ดำนักเลงเดินเดินเนี่ยไหลห่ออย่างนี้
เหมือนพร้อมโอนอะเดินพร้อมโอนอะ
ไม่เห็นมีความที่ว่าน่า
น่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเลย
ตาเดินนักเลงคือเดินแบบพร้อมช้อนอะพร้อมโดนช้อนอะ
นี่ลูกยายสาวๆกับตาตอนหนุ่ม
อ๋อ
รอนะตาทำไมต้องนม
โอ้โหเอายายก่อนนะคุณผู้ชมครับอันนี้ยายครับตอนสาวๆนะครับเดี๋ยวนะ
ๆตา ไม่สาวแล้วมีลูกแล้ว
โอ้ยแต่ก็สาวๆแหละโอ้ยสวยเลยอันนี้นักเลงนะครับผมตานะครับตาครับนี่ตาผมเองครับเอ้ยเฮ้ยคมนะก็หล่ออยู่นะยายแต่ไม่ได้ไม่ตรงสเปคเราอะว่ากันเถอะ
เป็นนักเรียน
ได้แต่งงาน
อันนี้นะครับผมตาชัยตามองว่าคนนี้แหละเป็นของกูละ นี่ครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 2505 นะ
2505
ก็ตอนวาตภัยตอน
วัดภัยแหลมตะลุมพุกนะ
ที่โรงแรมตะลุมพุกอ่ะ
แต่งงานมา57 ปีแล้วอยู่มาด้วยกันนะครับเพื่อนๆคิดดูเดี๋ยวว่ากว่าจะชอบกันอ่ะมันสำคัญนะแล้วตาใช้วิธีไหนไปจีบยาย
ไม่จีบ
แล้วทำไงถึงได้ยายมา
ตาแกใช้รวบรัดไง
จะวิธีรวบรัด
อ๋อจับป้าเหรอ
สำหรับประตูได้นะแต่ตอกกลอนประตูได้
อ๋ออย่าเพิ่งนะตอนแรกยายพักอยู่แถวโรงพยาบาล
ยายอยู่ใน
ในโรงพยาบาลหมดเลย
อ๋ออยู่ในโรงครัวแล้วตา
เนี่ย
ตาก็พักในโรงพยาบาลกันอีกหลังนึง
อ๋อทีนี้ปุ๊บเห็นยายแล้ว ชอบแล้วจะต้องได้แล้ว
ตาเนี่ยไปเข้าทางพวกแม่ครัวมันมีอยู่หลายคนที่ยายนอนอยู่ด้วย
อ๋อ
ให้พวกแม่ครัวเพื่อนๆยายอะรู้กันไงให้ออกไป
อ่า
สะดอกกลอนประตูได้ตา
ใช่เหรอ
ตาแกโกหกยายยายโง่ไงเขาบอกว่าแกสะเดาะกรได้ ยายก็เชื่อ
ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยคือเหมือนแบบเล่นกลได้อะเล่นกลให้ดูอะ ชอบอะแล้วก็จับปั้มเลยเหรอ
ไม่รู้เข้าตอน
อืม
ไม่พูดเลยเลยเหรอตา
ไหน
มา
ไม่แบบเธองูอย่างงี้ไม่เลยเหรอไม่เลยเหรอ
มา อืม
โหโคตรเถื่อนเลย
แกพูดไม่เป็นนะ
อุ้ยตานี่ถ้าสมัยนี้มีโซเชียลนี่ตาตายเลยเนี่ย
ไม่ พอตาเข้าไปใช่ไหมเราจะร้อง อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องเงียบไว้เงียบไว้
เดี๋ยวยายได้ยินเดี๋ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาก็จะไล่ออกจากงานไง
อ๋อแล้วกลัวเราก็กลัว
กลัวจะออกจากงานก็เงียบไง
เรียบร้อยตาก็สะเดาะเคราะห์ให้ใช่ ก็เลยแต่งงานเลยป่ะ
แต่งงานที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
ยายรู้เขาแต่งงาน
อ๋อภาพนี้ที่โรงพยาบาลเลยเหรอนี่ครับอันนี้คือที่โรงพยาบาลนะ
ของจังลุงจำรวยหมอก็ทำให้หมด
นี่ตายหมดแล้วพวก
ใช่เหรอ
ตายหมดแล้วตายหมด
อ๋อแต่ก็โอ้โหหน้าตายแล้ว ไม่ใช่หมายถึง อายุเยอะแล้วไม่ใช่หน้าตายหมายถึงว่าอายุมันสมควรแล้วมีสินสอดอะไรไหมตาตอนนั้น
ไอ้เพื่อน
ไม่มีคนจัดหาให้เองเลยเขาจัดได้หมดคือไม่ออกอะไรบาทเดียวใช่
เขา ก็รวบรัดไง
ทีนี้ตาก็เลยอยู่กับยายตลอดเลย
ก็ตลอด
ยายเนี่ยเกลียดตาใช่ไหมความจริงแล้วอะอยู่มาได้ทุกวันเนี่ยคือความดีของตาใช่ไหมนี่ว่าถึงแม้ว่าจะขี้เหร่ดำๆก็
อ่า อ่า
คือดีที่สุดคือดีที่สุดในโลกอะ
ไง
คนดีอะ
ขยันคนดีเลยแพ้ความดีตานะครับผม
คน
ตาตัวดำแต่ใจสะอาดขาวสะอาดใจดีอ่ะ
ที่
ดูแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทันแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ต้องคนรวยอย่างเดียวนะตา
กูไม่รวยแม่งกันปล้ำแม่ปล้ำแม่ไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าตาเดี๋ยวแม่งโดนจับกันเลย
สมัยก่อนเนี่ยเข้าป้ามกับฉุด
ไม่ปังมาฉุดอันนี้คือรูปตาตอนเป็นผู้คุม
ใช่
ราชการนะครับ
ตอนนี้ถ่ายก่อนเกษียณ
ทำผู้คุมอยู่30 ปี
กี่ปี30 ปียายเลิกขายของตอนนี้ยายเลิกขายของนะครับเปลี่ยนเป็นการคิดคำนวณแทนวิทยาศาสตร์อะว่างั้นเถอะก็เลยอยู่กันมาตลอดเพราะว่าแพ้ความดีของตาเขาโอ้โหเล่ามันมากกูไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยชีวิตครับพอแล้วเพราะว่าประมาณนี้โหแต่ว่ากว่าจะจีบได้กว่าจะอยู่ด้วยกันมาขนาดเนี้ยไม่ง่ายนะ
ตลอด ตอน
เอานี้ดีกว่าให้ข้อคิดวัยรุ่นหน่อยว่าชีวิตรักเนี่ยเคล็ดลับการคงทนมาเนี่ย
มันก็ต้องเข้าใจกันนะช่วยเหลือกันตลอด
70-60 ปี
คือถ้าคนไหนแรงเราก็อ่อนนะ
อืม
คือถ้าแรงมาเราก็ออกจากข้างหนึ่งถ้าต่างคนต่างแรงเขาเรียกถึงกลากาก็แรงใช่ไหมก็จบ
อืม อืม อย่างที่พี่บอกอะจำไว้ว่าชนะไม่ได้อะไร
ไม่ได้เลย
ชนะไม่ได้อะไร
ก็เหมือนที่เขาว่าประเทศชาติทะเลาะกันประเทศชาติตายใช่ไหมก็เหมือนกันครอบครัวถ้าต่างคนต่างแข็งโป๊ะครอบครัวก็ปัง
ได้อะไร ชนะไม่ได้อะไรนะครับมีแต่ความสูญเสีย
ไม่ได้เลย ใช่
ประเทศชาติก็เหมือน
เหมือนกันประเทศชาติเหมือนกันไม่มีใครชนะครับมีแต่ผลประโยชน์ธุรกิจทั้งนั้น
ตังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวครับเอางี้มาชิมอาหารมั่งวันนี้ให้ยายกับตาทำสองอย่างผมบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเพราะอร่อยมากเหมือนมันเข้าสูตรเขาอะเครื่องแกงมันเข้ากับเนื้อหอมแบบบ้าเลยกินข้าวอีกจานก็ได้อย่างนี้เลยอะ
เนื้อถ้าเรารวนไว้แล้วมันจะหอมแล้วอย่าไปใส่สดๆ
คือ ใส่เกลือและน้ำปลาหน่อย
เครื่องแกงอันนี้มันไม่เหมือนกลิ่นพะแนงที่เราคุ้นเคยอ่ะมันคือพะแนงที่เข้มข้นแล้วแบบเวลากินมันจะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยกินมาก่อนนะครับถ้าใครอยากได้กลิ่นนี้นะไปหาที่แบ็คโคเครื่องแกงพะแนงใต้คุณจะได้รสชาตินี้แน่ๆ
เรากะเอานะอย่าใส่ให้เยอะมากเดี๋ยวมันจะฉุนหมูครึ่งโลเงี้ยก็ใส่สัก3 ช้อนโต๊ะ
ประมาณนี้นะครับเรามาชิมเนื้อหมูหน่อยนี่ครับ
มัน
แล้วเวลาโรยใบมะกรูดนะมันจะหอมเข้าไปอีกแล้วถ้าใครชอบกินเผ็ดนะแนะนำว่ากินพร้อมพริกอันนี้ไปด้วยหอมไปอีกแล้วถ้าใครแบบว่าทางฉีกหน่อยแนะนำครับกินขนมจีนเพราะผมเคยกินมาแล้วสูตรนี้
โอ้อร่อยเด้อ
โอ้โหแม่งเพลินแบบมันกินขนมจีนโลนึงหมดแน่ๆถ้าใครอยากจะทดลองทำหรือจะเอาไปขายเนี่ยได้หมดถ้าใครทำได้ก็ลองทำดูครับผมบอกเลยว่าอร่อยอ๋อกูรู้แล้วที่ยายพูดว่าถ้าได้สปอนเซอร์จะ100,000นะต้องให้คุ้มแบบยายที่โดนปามาดหน่อยไม่นั้นไม่คุ้มยายกูหรอก <laughs> กูเอาครอบครัวกูมาเสี่ยงไอ้สัตว์ <laughs> ถ้าใครไม่ได้นะครับผมไม่เอานะครับผมเพราะฉะนั้น EP นี้ผมบอกเลยว่าใครอยากได้สูตรไปก็เอาไปทำได้นะครับผมแล้วก็จะมีประสบการณ์แบบว่าลักๆหรือประสบการณ์ที่ดีไม่ดีสมัยก่อนที่เรานึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะก็มาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นครับผมบอกเลยอร่อยมาก
เออ
ผมอยากมาหายายเฉยแล้วก็เอากับข้าวนี้บังหน้านะครับผมแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้อะไรด้วยก็ทำจริงบอกสูตรไปแล้วก็มานั่งเล่าเรื่องประสบการณ์นะครับผมเดี๋ยวไปได้เอาไปก่อนเอาไว้ก่อนยายไว้ก่อนเอาไว้ <laughs> ก็เหมือนเดิมยายให้พร
ยาย ไม่ใช่จะบอกให้
อ่า
ลูกๆหลานๆหน่อยครับตาบ้างนะตาบ้างไหม
ทุกคนทำอะไรก็ให้มีสติถ้ามีสติมันก็เกิดความฉลาดมีอุเบกขาขันติอุเบกขาก็คือการวางตัวเป็นกลางขันติคือความอดทนมีสมาธิมีสติคือความฉลาดแล้วมันจะไม่เกิดเรื่องเกิดราวที่เดือดร้อนกับตัวเองและครอบครัว
เอาตา ครับ ทำอะไรมีสติจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเองและคนรอบข้างถ้ารู้ว่าตัวเองกำลังจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่เป็นอันตรายเอาตัวเองออกมา
ถอยออกมาเถอะ
ถอยออกมา
ยังไม่สายคิดในสิ่งดีทำสิ่งดีแล้วคุณจะปลอดภัยคุณจะมีความสุข
ทำสิ่งที่ดี ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกัน EP ต่อไปไม่รู้เจอป่ะไม่รู้เดี๋ยวดูว่าตื่นป่ะเนี่ยครับประมาณนี้
นี่ของดีของยาย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยายเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะขอให้โชคดี
ครับผม
เด็กๆก็ขอให้เรียนเก่งๆ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนยายเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
สวยไหมยายเสื้อ
โชว์อะไรวะเนี่ย
โชว์ตู่แต่เดี๋ยวยาย
โชว์แข้ง